ตอนนั้นแบบว่าใบไม่เหลือเลยค่ะหลากไม่เดินต้นเน่าพร้อมที่จะตายอะค่ะใครมาเห็นก็แม่โคตีเหอะแม่โคตีเหอะแมวปูม่ยเขาก็ลองพ่นนะคะก็ถือว่าได้ผลค่ะใช่ดอกคือมันออกก็เยอะกว่าปีก่อนนู้นนะครับใช่ค่ะแล้วแล้วเป็นใบอ่อนก็ไม่ร่วงปีนี้ไม่ต้องซื้อยาใบอ่อนพ่นเลยสวัสดีค่ะ เอาละครับพี่น้องของเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับยังอยู่ที่หมู่6บ้านทุ่งยายเพงตำบลปัทวีอเภอมะขามจังหวัดกันทบุรีเพื่อจะมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนกฤตสานเพราะว่าที่นี่ครับเขามีที่อยู่12ไร่แล้วมีต้นทุเรียนหมอนทองกำลังให้ผลผลิตแล้วไปให้เขาเช่า กว่า300ต้นเขาเช่า3ปีเขาเรียกว่าระดมนะครับทั้งสารนูน่นสารนี่ใส่ไปเพื่อจะได้ผลผลิตเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพอเจ้าของสวนตัวจริงมารับคืนหลังจากเช่าไป3ปีปรากฏว่าพูดมาคำหนึ่งว่าเจ๊อยากตายเพราะว่าต้นทุเรียนเหมือนจะตายไปพร้อมกับเจ๊ชีวิตเจ๊เป็นอย่างไรนั้นวันนี้ผมมาอยู่กับที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์การเกษตร วัวแพนวัวแพนกระทานและหญิงกเกษตรพี่อุย๋ยพร้อมทั้งเจ้าของสวนอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับค่ะพี่อุ๋ยช่วยแนะนําตัวสักนิดนึงครับค่ะอุ๋ยนะคะนิสารัตชื่นชุ่มค่ะครับผมและนี่คือเจ้าของสวนที่บอกว่าเจ๊อยากตายสวัสดีครับ <c oughs> <c oughs> ช่วยแนะนําชื่อให้ผมได้รับทราบด้ยครับ <c oughs> ชื่อแหม่มจ่าวิพันธ์นกเพศจ้าครับผมถามที่พี่อุ๋ยเลยทําไมาวันนี้พี่อุ๋ยในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ วัแพนวัแพนกระต u ถึงพาผมมาที่สวนนี้ครับคือว่าเกิดความภูมิใจค่ะพอมาเห็นความแตกต่างตั้งแต่ก่อนใช้กับหลังใช้แล้วเลยอยากจะมาให้ทุกคนได้ดูความแตกต่างอะค่ะตอนนั้นแบบว่าใบไม่เหลือเลยค่ะลากไม่เดินต้นเน่าพร้อมที่จะตายอะค่ะใครมาเห็นก็แม่โคตีเถอะ แม่โครตีเธอแมมลูกหม่คโคตีเธอ,อคือโค่นทั้งสวนให้หมดเลยใช่ค่ะก็ทิ้งเลยใช่เอาละครับพี่อุ๋ยได้เกิดมาแล้วนะครับว่าพี่อุ๋ยเข้ามาดูแลในตอนนั้นไปถามพี่แมมพี่แมมครับมันเป็นยังไงครับเล่าผมฟังที่ว่าทําไม12บไร่300รอต้นเราไปให้เขาเช่าทําไมครับ <c oughs> น,นังไงทําไมไหวใช่ค่ะคนเดียวทําไม่ไหวก็เลยว่าเออให้ให้เขาเช่าก็หวังว่าแบบเนาะเขาจะดูแลให้เราดีอ่ะแต่มันก็ไม่ใช่ไง ผิดคาดหมายความว่าสวนนี้เราทําคนเดียวใช่ค่ะแล้วเราก็บ่นว่าเหนื่อยเขาก็เลยมาขอเช่าจากเราใช่สิบสองไร่สามร้อยต้นใช่ทุเรียนพันอะไรครับหมอนทองจ้ะหมอนทองนะครับค่ะตอนนั้นที่เขาเช่านั้นมันหมายความว่าเขาก็เข้ามาทําแล้วก็เก็บผลผลิตเองใช่จ่ายเป็นยังไงครับจ่ายเป็นรายปีจ้ะตั้งแต่ปีไหนครับสองพันร้อยหกสิบสองหกสิบสองแล้วก็ผมถามตรงๆนะพี่แหมม มันยังไงครับพอหลังจากเขาเช่านะระหว่างที่รับเช่าน่ะเขาทำยังไงกับสวนเราบ้างสารลงสารด้วยอะไรแบบเนี้ยครับฉสารไม่รู้ว่าเขาล้างสารให้เราไหมมันต้นมันก็เลยแบบเป็นแบบเนี้ยค่ะอย่างที่เห็นต้นแบบจะโซมอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาบุกเบิกใหม่พอหลังจาก3ปีเขาทําอย่างนั้นใส่สารอัดสารใช่อัดสารเลยอัดสารทำสารฉบสารอะไรต่างๆใช่ใช่เอาจนที่เรียกกันว่าเอาแต่ผลผลิตแต่ไม่ได้สนใจว่าต้นจะเป็นยังไงใช่แต่พอพี่แมมมาดูปุ๊บ ปี6กสองหกสามหกสี่พี่แหม่มเริ่มเข้ามาทําเองเพราะหมดสัญญาแล้วใช่ตอนนั้นเห็นต้นไม้เราเป็นยังไงครับก็มันก็โซมค่ะไม่มีใบเลยคือใบไม่มีอ่ะไม่มีคือนับม่ได้ของฮะเทอใช่ใบไม่รู้จะนับไปตรงไหนต้นโซมต้น,<ะ>นเ,เน่าอะไรเงี้ยลักษณะกิ่งก้านเป็นยังไงครับกิ่งก็จะเป็นแบบกิ่งตายกิ่งตายใช่มีกิ่งตายตายยอดบ้างแล้วก็กที่เห็นว่ามันถ้าตอนต้นไม้ที่ไม่สมบูรณ์ไม่มีใบนี่ลักษณะมันคือเหมือนก้านทูบเนาะขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเยอะไหมครับ เยอะทั้งสวนเลยค่ะทั้งสวนเลยใช่ค่ะก็คิดว่าต้องควรทิ้งแล้วแนหะละใช่ก็ทําใจแล้วคือแบบมีแต่คนเห็นแล้วก็บอกว่าต้องควรทิ้งแล้วแหละบุกเบิกใหม่อะไรเงี้ยแล้วทุเรียนเราอายุกี่ปีครับเนี่ยประมาณส <18. S 2> <18. S 1> ิบแปดสิบแปดปีโอ้โหสิบแปดปีทําของเราได้โสมถูกไหมครับใช่คาว่าโสมก็คือว่าไม่เหลือใบเป็นกา้านทูบมีกิ่งหักกิ่งบางบาง,บางต้นก็ตายเลยตายแล้วก็ไม่ได้ซ่อมให้เรานะเราต้องซ่อมเองอะไรครับใช่ แล้วพี่แหม่มทํำยังไงครับหลังจากนั้นเจอใครพี่อุ๋ยเข้ามาเจอตอนไหนครับมาเจอช่วงแรกที่เขาเริ่มเข้ามาทําสวนเองค่ะแนะนําเขาเขาก็บอกเดี๋ยวลองตัวนั้นก่อนตัวนี้ก่อนพอจนไม่ไหวจริงๆก็บอกจะแหม่มล้องเออพ่นลงโคนพ่นโคนช่วยหนูบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่นแล้วรัดนะดีกว่า ปลูกใหม่เพราะต้องไปเริ่มใหม่แต่อันนี้คือแบบว่าต้นเราโตแล้วถ้าเกิดว่าฟื้นได้คือจะดีกว่าค่ะจะเล็วกว่าพี่แม่ถามจริงๆตอนนั้นน่ะพี่อุ๋ยก็เข้ามานะเชื่อเขาไหมเชื่อเชื่อเขาเลยเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงคือลองมีอะไรก็คือลองเพราะว่าก็คิดอยู่แล้วว่าคือมัน,ม,นมันคือตายอะ่ะใช่ใช่มันมันต้องตายก็เลยว่าอาลองดูเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะถ้าฟื้นก็ฟื้นทําไปฟื้นก็ตายาก็แค่นั้น เราก็คิดแบบนั้นเองคำว่าไม่มีอะไรจะเสียนี่หมายวามว่าือมใจไปแล้วลองอะไรมาทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ดีดีขึ้นอ่ะใช่เหมือนว่าเราก็ใช้ยาตัวนั้นตัวนี้มาเหมือนคนบอกคนนั้นบอกว่าดีใช่ปะเราใช้มันก็ไม่ได้ดีขึ้นไงเพราะใช่พออุ๋ยมาเสนอเราก็เลยอ่ะเปิดใจลองเปิดใจลองใช่ค่ะแล้วพี่แหม่มทาคาว่าทําสวนเนี่ยเรามีลูกมือมีลูกน้องมีลูกจ้างอะไม่ไม่ค่ะคนเดียวเลยนี่พี่แหม่มคนเดียวเลยคนเดียวค่ะ ดูแลสวนจัดการสวนด้วยตัวเองใช่ค่ะไม่มีลูกมือไม่มีใครช่วยเลยไม่มีค่ะสามร้อยต้นแล้ววิธีการตอนนั้นที่พอมันพี่อุ๋ยแนะนําแล้วพี่แมมทำอย่างไรครับกับผลิตภัณฑ์กู้หูนี่ก็ครั้งแรกเลยก็มาใช้ลงดินก่อนเลยพ่นลงดินใช่ค่ะพ่นลงดินอัตราส่วนยังไงครับตอนนั้นที่ใส่ก็หนึ่งพันถังพันลิตร,รก็ใส่เนี่ยสองสองขวด สองขวดใส่สองชุดสองชุดค่ะโอ้เรียกว่าสองขวดสองซองใช่สองขวดสองใช่ใส่สองชุดนั่นเองนะครับแล้วก็ทั้งสามร้อยต้นเนี่ยเราใช้ไปกี่ชุดครับอ่าพ่นสองพันลิตรค่ะสองพันลิตรก็ใช้สี่ชุดสี่ชุดใช่ค่ะทั้งสามร้อยต้นใช่สองพันลิตรแล้วก็วิธีการอะเราระยะห่างกันกี่วันก็หนึ่งเดือนพ่นอีกครั้งหนึ่งพ่นครั้งละสามสิบวันพ่นทีใช่ จะบอกว่าคือหนูใช้เองเพราะว่าไม่ไหวมันแล้วแต่กําลังเราคือถ้าเราเหนื่อยก็ไม่ทำไงผมเข้าใจแล้วทีแรกก็แนะนําว่าให้ใช้อาทิตย์หนึ่งสักสามครั้งอะค่ะพ่นลงดินสักสามครั้งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแต่ตอนนี้ว่าพี่เขาทาเองอะค่ะเขาพ่านเองไม่ไหวทําคนเดียวแล้วยังจะมาพ่านใบอีกพ่นกิ่งอีกคือว่ากว่าจะชนรอบได้พ่น โคนอีกรอบหนึ่งค่ะอ๋อก็หมายความว่าไอ้ใบกิ่งเราก็พ่นด้วยใช่พ่นหมดเลยทั้งต้นแลใบแล้วใบกิ่งแล้วเราพ่นพ่นพร้อมกันกับลงดินด้วยไม่ไม่ไม่ค่ะคนคนละอัตราค่ะอัตราอ้าวแล้วใช่ค่ะพอพ่นลงดินเนี่ยสามสิบวันครั้งถูกไหมครับสามสิบวันครั้งสามสิบวันครั้งที่เราพ่นลงดินไอ้ลงดินสองครั้งสองครั้งใช่ไหมครับเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งที่ใส่ลงดินใช่แต่พ่นแค่สองครั้งสองครั้งลงดินแค่สองครั้งใช่ถูกไหมครับก แล้วต้องใบล้ครับที่เราจะให้มันใบมันใบก็สิบวันสิบสองวันอย่างช้าสุดก็สิบห้าวันสิบวันสิบสองวันสิบห้าวันช้าสุดใช่สิบห้าวันดังที่เรามีเพราะเราคนเดียวใช่ตรงนั้นใช้อัตราส่วนยังไงครับก็หนึ่งพันลิตรก็ใช้หนึ่งชุดหนึ่งพันลิตรใช้หนึ่งชุดใช่ค่ะทั้งหมดเนี่ยเวลาต่อสิบวันเราใช้ก็พ่นสองพันลิตรสองพันลิตรค่ะ๋อดังนั้นก็ให้เห็นว่า สิ่งหนึ่งที่เราทําก็คือทําทั้งดินด้วยใช่ทาทั้งบนต้นด้วยใช่แล้วก็ฉีดต้นฉีดกิ่งฉีดหมดเลย้องกิ่งอะไรเงี้ยฉีดหมดเลยค่ะพี่เริ่มทําครั้งนั้นนะที่รู้จักกับพี่อุ๋ยเริ่มทําครั้งแรกหลังจากเอาสวนคืนมาจากการเช่าแล้วเมื่อเดือนอะไรครับก็น่าจะเดือนมิถุนาพฤษภาคมมิถุนาน่าจะมิถุนามิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใช่เขาเก็บของเสร็จเราก็เอาคืนเลยปัจจุบันนี้เดือนเมษายนปลายเดือนแล้วนะครับพี่อุ๋ยเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงต้องเริ่ กี่เดือนถึงรู้ว่าสวนของเรากลับมาแล้วเว้ยอะไรเงี้ยครับ๋อก็ไอ้พศจิกาหน่าจะอยู่ประมาณนั้นพศจิกาเราเห็นแล้วใช่คือใบมาแล้วเราเอ่อพ่นดอกมันก็ออกอะไรเงี้ยคือถ้าใบมีอ่ะดอกมันก็มาอ๋อเออต่อถ้าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีใบอ่ะเนาะมันก็ออกดอกยากครับอืมก็นี่พอเรื่องพิจิกาเห็นผลเรื่มิถุนาถูกไหมครับมิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตัวาับพิจิกาที่เห็นชัดเจนเลยใช่ก็ใช้ระยะประมาณสี่ห้าเดือนก็เริ่มจะรู้ว่าเฮ้ยที่ทําไปนะมันได้ผลใช่ได้ได้สิ่งที่เห็นกลับมาคือใบนะครับลักษณะของใบที่ออกมานี่เป็นยังไงครับก็จะไปเขียวใบใหญ่ใบเขียวใหญ่ใช่แต่แต่ก่อนใบเรียวเวเล็กๆใบสนิมเออเป็นใบสนิมด้วยเหรอใช่สนิมทั้งสวนเลยโอ้โหนี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะใช่ครับมันมีใบสนิมด้วยแล้วก็ ไม่มีใบด้วยแล้วใบใ<ช>ที่เกิดมาเป็นใบสนิมอีกขอโทษต้นจะเอาอาหารจากไหนมา <c oughs> มันปรุงอาหารไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ,รบก็หมายความว่าใบสนิมเป็นไงครับมันมีโรคอะไรบ้างตอนนั้นะที่เราเข้ามาดูอ่ะโอ้มันก็ที่เห็นเเป็นหลกักๆก็คือใบสนิมอ่ะใบสนิมนี่หลักเลยใช่แล้วก็กา้กานทูบอะก้านทูบเห็นยังชัด การทูบไม่เกี่ยวกับใบเลยนะใช่ส่วนลาต้นล่ะครับมันมีลาต้นก่อนเน่าเน่าค่ะเสียหายใช่ค่ะเอาละครับใบสนิมแก้ไขได้ใช่ค่ะหลังจากเดือนพิจิกาเห็นแล้วว่าใบสนิมหายไปการทูบหายไปจะเดือนพิจิกาหลังจากใช้มาสี่สห้าเดือนใช่ค่ะและพวกท็อปอะไรต่างๆที่เปลือกที่มันเสียหายแล้วครับท็อปคือท็อปที่ลูกหรือที่ต้นที่ต้นอ่ะที่ต้นก็มันมันก็หายนะคะเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นนะอย่างนั้นนช่ค่ะแห้งหายเอยเนี่ยมันแห้ง หายค่ะเห็นชัดขึ้นใช่ไม่ต้องทายาเลยเอาแล้วขู่ต้นขู่ต้นหน่อยก็พ่นจีเลยพ่นจีเลยอันนี้อย่างเงี้ยพ่นสามครั้งพ่นสามครั้งใช่สามสามครั้ง่ครั้งละ้เท่าไหร่ฮะครั้งละกี่ก็เวลาเราพ่นลูกอ่ะพ่นลูกเราก็พ่นลงไปด้วยใช่ค่ะเพราะว่าเราพ่นลูกก็ใส่ลงไปไงใส่ลูกเราก็พ่นด้วยใช่ค่ะคือผลพลอยได้ค่ะจากรักษาต้นรักษากิ่งแล้วก็ใช้สูตรเดียวก็เปิดตาดอกพาอบอกว่า จะแม่มใบมาแล้วลองเปิดตาดอกสีเดี๋ยวเผื่อได้ลูกเขาก็ลองพ่นนะคะก็ถือว่าได้ผลค่ะใช่คะคือมันออกก็เยอะกว่าปีก่อนนู้นนะคใช่ค่ะแล้วแล้วเป็นใบอ่อนก็ไม่ร่วงปีนี้ไม่ต้องซื้อยาใบอ่อนพ่นเลยอใช่ปกติจะต้องซื้อยาใบอ่อนพ่นคือใบอ่อนเหมือนว่าก็ไม่ร่วงเหมือนว่าใช้มาต่อเนื่องอะค่ะตั้งแต่สะสมอาหารฟื้นฟูต้น มาเรื่อยๆเพราะว่าถ้าลูกค้าที่ใช้ประจับอย่างเงี้ยค่ะรัดใบอ่อนก็จะไม่หลวงอ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นความที่เรียกว่ามหาสัจจ์มาตรงนี้หลายเรื่องตรงนี้ถูกไหมครับใช่เป็นั้นต้องหมดยาใบอ่อนอีก4ี่ห้าพันต่อครั้งเวลาพ่นโอ้ใช่นี่พี่แมมถามจริงๆนี่เราใช้คู่หูอย่างเดียวหรือว่าเรามีอะไรองค์ประกอบอื่นด้วยมีคู่หูอย่างเดียวกับยาฆ่า,มาแมลงเราก็ซื้อตามร้านทั่วไปก็มี2อย่างใช่ค่ะ มันยุ่งยากไหมครับในการใช้คู่หูมาใตยชันไม่มันประหยัดกว่าเยอะจากปกติเราต้องใช้แบบถังหนึ่งห้าหกตัวอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ต้องเออ,เอ,อใช้แค่คู่นี้กับยาฆ่า,มาแมลงซึ่งยาฆ่า,มาแมลงมันจําเป็นเนาะเพราะมันบินมาจากสวนไหนก็ไม่รู้ถูกไหมครับใช่ค่ะส่วนส่วนพอต้นมาแข็งแรงแล้วยังไงเสียมันก็เ,เรื่องพวกโรคอะโรคพืชมันก็จะเรียกเบาบางลงถูกไหมครับค่ะที่แหลมครับแล้วก็ในส่วนของสวนเห็นบอกว่าสวนของคุณพ่อ ของน้องอะไรเห็นพี่แม่มีม,มีมีน้องชายด้วยค่ะของน้องชายน้องชายจะมีปัญหาก็าคือว่าเป็นใบสนิมทุกปีเลยค่ะเป็นใบสนิมทุกปีเลยหนูแนะนําไม่ใช้เขาก็บอกว่าโม้หรือเปล่าเกินจริงหรือเปล่าเขาก็เลยเห็นส่วนนี้ได้ผลต้นฟื้นเขาก็เลยทดลองใช้ยาลาก็ไม่ใส่ผลสุดท้ายสรุปว่าใบสนิมหายค่หะหาย พอใจมากเขาบอกน้องชายเขาพูดอย่างนั้นจริงเหรอครับใช่ค่ะเขาบอกยังไงกับพี่แหม่มใช่เขาบอกว่าถ้าถ้าส่วนพี่หายเขาก็จะใช้คือเขาเห็นว่าฝั่งนี้หายเขาก็เลยใช้ตอนนี้ใช้แล้วใช่ค่ะเห็นว่าน้องชายเป็นคนเชื่อคนยากยากมากใครก็พูดแล้วมันก็ไม่เชื่อนะครับใช่ค่ะเห็นบอกว่ามีมาหลายเจ้าแล้วบอกอะไรก็ไม่ฟังใช่ไม่ไม่เชื่ออใช่ก็แปลว่าส่วนหนึ่งสําคัญก็คือว่าเมื่อเขาเห็นนะครับที่พี่อุ๋ยมาบอกพี่แหม่มบอกว่าทําแบบนี้แบบนี้ แล้วเขาเริ่มเชื่อใช่ค่ะแต่คนที่ยังไม่เชื่ออีกคนหนึ่งใครครับพี่แหม่มครับพอ,อยังแต่ตอนนี้เริ่มเปิดจะเปิดใจละคือแบบว่าก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บผลไม้อ่ะเดี๋ยวจะลองใช้รพร<อ>พร<อ>เห็นสวนอัน,นอเนี้ยคือดีไงเขาก็เลยจะใช้ใช่ค่ะพี่แหม่มครับคาดการไหมว่า12ไร่ของเราเนี่ย300ต้นเนี่ยปีนี้เราจะได้สักกี่ตันยังไงเริ่มเริ่มเข้ามาทำแล้วเรามาบฟื้นฟูมันเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะเพิ่ม ผลผลิตอีกหนึ่งเท่าตัวจากที่มองจากที่ว่าเราทํารับช่วงต่อจากปีแรกคือเราได้ปริมาณเท่านี้ครับและปีนี้คือใช้ยาอันนี้ใช่ไหมใช้คู่นี้ใช่ไหมคะเพิ่มผลผลิตขึ้นมาจากรับช่วงมันได้บอกผมได้ไหมตอนนั้นได้กี่ตันตอนที่รับตอนนั้นได้แปดตันค่ะแปดตันนะเพราะมันจะตายหมดแล้วน้องชายบอกว่ามันดีขนาดไหนแล้วที่มันมีลูกให้ใช่ค่ะแล้วพอหลังตัดลูกปุ๊บคือโซมมากเลยเราก็เริ่มบำรุงแล้วใช่ค่ะใช่ พี่แม่ครับปีนี้ตามสายตาของพี่แม่ที่มองมองแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราคิดว่า8ตันเป็นถั่วเฉลี่ยเพราะเราอายุ18ปีถูกไหมครับปีนี้ถ้าพี่มองว่าเออมันดูมีน้ําหนักละถูกไหมครับต้นมาลูกมาสมบูรณ์ขึ้นต้นมาสมบูรณ์ใบมาสมบูรณ์พี่แม่คิดว่าจาก8ตันเนี่ยปีนี้คาดการณ์ก็คาดไว้ว่าสักส5ตันโอ้โหคะ คูณสองเนาะใช่สิบห้าตันหลังจากที่เรียกว่าเศร้าจลดใจกับการทําของผู้อื่นพี่แหม่มครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทีเถอะครับว่าหลายท่านน่ะก็มีปัญหาแบบพี่แหม่มนี่แหละที่ว่าต้นมันโทรมต้นมันจะตายพี่แหม่มช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับว่ายังไงเกี่ยวกับคู่ของมิษกันครับเชญคกับก็คู่นี้นะคะก็จากที่ใช้มาก็ถือว่าดีมากค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ใช้อย่างอื่นมาคือว่าจากหลุดสัญญาเช่ามาเนี่ย ลองตัวอื่นมาก็คือมันไม่ได้ผลนะคะแต่ลองคู่หูชุดนี้แล้วแบบคือมันได้ผลมีใบมีลูกให้เห็นส่วนไหนที่แบบที่อยากจะลองเปิดใจใช้ก็ลองดูนะคะ <c oughs> เพราะว่าที่นี่ใช้แล้วได้ผลจริงค่ะ <c oughs> โอโ้โหที่นี่ <c oughs> ใจแล้วได้ผลจริง <c oughs> <c oughs> จริงค่ะ <c oughs> ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าคู่หูนะคะเขามีชื่อเรียก ยาเราใหม่วายาวิเศษค่ะอยนี่ถึงขั้นเปลี่ยนเป็นยาวิเศษเลยนะจริงผมว่าแหมพูดแล้วมันเหมือนกับไอผมก็ตื่นเต้นนะ,ะว่าชื่อเก่ามันก็มหัศาจรรย์แล้วยังมาใช้ชื่อที่เพิ่มเติมไปว่าวิเศษอีกด้วยเนี่ยก,ก็น้องชายบอกว่าต่นวิเศษมาล้องเลยสิแต่น้องชายเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า,วายาเทวดาอ๋อเหรอครับโอ้โหนี่มหัศาจรรย์วิเศษเทวดามารวมกันเลยลก็ถือว่าไม่ธรรมดาต้นทุนที่ พี่แหม่มเคยใช้ในอดีตอ่ะที่เคยใช้ในอดีตนะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารพืชเกี่ยวกับเรื่องของเคมีพืชเนี่ยในแต่ละปีที่ผ่านมาที่ตอนที่เราทํายังไม่ให้เขาเช่านะเราใช้ต้นทุนเป็นยังไงครับก็เยอะอยู่ค่ะเป็น,เป,น,นเป็นแสนนะเป็นแสนใช่ค่ะหลังจากที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาที่ปีเนี้ยที่เริ่มต้นนั้นใช้แต่มิถุนาไปจนถึงปัจจุบันเนี้ยที่จะเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยพี่แหม่มคิดว่ามันลดจากเขาเดิมละไปเยอะไหมครับ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันเยอะอยู่เมื่อก่อนเราใช้ปีละเท่าไหร่ครับประมาณก็ปีครั้งแรกเลยที่ลงทุนก็ปีละแสนแสนกว่าใช่ตอนนี้เหลือแสนก้าที่คิดน่ะก็คือว่ารวมปุ๋ยด้วยแล้วรวมปุ๋ยด้วยรวมปุ๋ยรวมยาฆ่าแมลงด้วยแล้วแสนกว่าเท่าไหร่ครับตอนนั้นตอนนั้นอยู่ เกือบแสนห้าหรือแสนห้าประมาณนั้นประมาณแสนห้าปัจจุบันลดลงมาเท่าไหร่ครับตอนนี้เหลือประมาณแสนหนึ่งก็หมายความมาโซมากเนาะใช่โซมากค่ะมันก็ต้องใช้อัดคือว่าพ่นพ่นบ่อยพ่นทีหน่อยทั้งโคนทั้งต้นทั้งใบคือพ่นตัวนี้ตลอดเลยอ่ะก็เลยเปลืองหน่อยเปลืองหน่อยเพาว่าเปลืองก็คือต้องใช้อย่างต่อเนื่องถูกไหมครับใช่พี่แมทนี่ใช้มาต่อเนื่องตลอดเวลา ไม่ได้ดเว้นวักนานไ,ไม่เว้นเลยไม่ไม่เคยเว้นเลยไม่เคยเว้นเลยใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าเรากําหนดอ่าสิบสองวันพ่นก็จะใช้ตลอดเลยใช่ใชมียาตัวอื่นเขาแค่ยาฆ่าแมลงปลนเข้ามาคน,น<ช>เดียวใช่โอ้โหนี่ก็ถือว่าทําคนเดียวเนาะได้ขนาดนี้แล้วบางทีไม่อ่อนล้าไม่ได้ด้วยเพราะมันมีลิมิตของการพ่นอยู่ในฐานะของพี่อุ๋ยครับมุมมองของพี่อุ๋ยต่อสวนของพี่แหม่มเป็นยังไงครับถือว่าได้ผลเกินคาดค่ะ เพราะว่าจากจากที่แบบว่าจะโค่นแล้วอะแล้วกลับมาฟื้นแล้วแม่ยังมีลูกถือว่าคุ้มค่ามากค่ะพี่หุยครับมีอะไรจะบอกเรื่องของการลดต้นทุนที่จะมีในอนาคตต่อไปถ้าพี่แบมใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอครับตอนนี้เขาก็ได้เข้าระบบแล้วค่ะแล้วก็ซื้อใช้ต่อเนื่องก็คือว่าได้ลดต้นทุนอยู่แล้วค่ะถือว่าใช้ในราคาที่ถูกค่ะ เลยครับนั่นแหละครับพี่น้องเกษตรกรครับเมื่อท่านใช้แล้วใช้จริงใช้ดีใช้ชอบแล้วต้องบอกต่อนะครับพี่แมมก็ได้บอกต่อไปแล้วว่าใช้เถอะนะครับแล้วว่าท่านทั้งหลายก็จะมีความสุขกับการใช้วันนี้ก็ถือว่าพี่น้องเกษตรกรครับจากต้นที่จะตายหัวใจจะวายให้ได้ <c oughs> จากการให้เขาเช่าแล้วเขาเช่าทําปู้ยี่ปู้ยํากับสวนของท่านแล้ววันนี้พี่แมมได้เล็งเห็นว่าวิธีการฟื้นฟู และกลับมาได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็น2เท่าเป็นอย่างรายินีนั้นก็เห็นแล้วว่าคูพระจจารย์นั้นท่านบอกว่านี่คือยาวิเศษและนี่คือยาเทวดาตามที่ท่านว่ามาวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรย่างยืนพร้อมทั้งสองท่านขออนุญาตลาวทุกท่านไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปดูว่าท่านนั้นใช้แล้วฟื้นฟูได้จริงชอบบอกต่อวันนี้ผมมิสเตอรเ์เกษตรและทั้ง3ท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เวฟแผนยิงกเกษตรใช้ดีใช้รวยช่วย<ก>ปลอดนี่เยรวยไว้เมื่อใช้เวฟแผ่นเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กันของดีจึงมาบอกท่านมีสารอาหารคุณภาพมากมายเวฟแผ่นของดีแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอด